ล้มได้แต่อย่าล้มนาน ต้องรีบลุกขึ้นมา แก้ไขปัญหาด้วยคาถา ห้า ข้อนี้ค่ะ ด้วยความที่ขายข้าวได้เยอะค่ะ เราก็อยากจะต่อยอดข้าว เพื่อมาแพ็คแล้วก็ติดแบรนด์ของเรา เราก็เลยตั้งใจว่าน่าจะซื้อโรงสีค่ะ ก็ตัดสินใจไปกู้เงินมา พอได้มาจริงๆอ่ะไม่ได้คาดคิดว่ามันจะทำให้เราติดหนี้และติดลบ พายุเข้าอุบลราชธานีในปีนั้นน่ะ ซึ่งทำให้นาข้าวท่วมเสียหายหมดเลยค่ะ มันไม่มีความหวังในในรายได้ที่จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันยังมีหนี้งอกเงยเพิ่มขึ้นอีก มีคำคำหนึ่งที่ช่วยให้ยืนหยัดอยู่ได้ ก็คือคำว่าแปลวิกฤตเป็นโอกาส
เราต้องมีวิธีการจ่ายบางอย่าง
โชคดีที่เราได้เข้าสู่โครงการของ SCG ที่มาสอนเล่าเรื่องราวว่ามันยังมีอาชีพใหม่ๆที่ทำให้คุณรอดจากสิ่งเดิมได้ แล้วเราก็ได้มา ห้า คาถาด้วยกันนะคะ คาถาที่หนึ่งก็คือง่าย วิเคราะห์สิ่งที่เป็นคุณค่าที่อยู่รอบข้าง อย่างเช่นเราไม่มีข้าวแล้ว แต่เรามองเห็นต้นตะไคร้อย่างเงี้ย เป็นชาตะไคร้ได้ไหม คาถาที่สอง ไว เรียนรู้ได้เร็ว แล้วทำในระยะเวลาที่สั้น แล้วเห็นผลได้ชัดเจน คาถาที่สาม ใหม่ แปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร ใครเห็นแล้วร้องว้าวไปกับเราอะ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับน้ำพริกย้อนวัยอย่างเงี้ยค่ะ จะมีที่ไหนผลิตน้ำพริกย้อนวัยโดยใส่สมุนไพร ยี่สิบ ชนิดลงไป ว้าว กินไปแล้วสุขภาพจะต้องดีแน่ๆเลย คาถาที่สี่ก็คือใหญ่ หมายความว่ามันต่อยอดได้ โดยที่มันไม่ใช่ว่าทำได้แค่คนคนเดียวหรือว่าครอบครัวเดียว จากคุณยายแค่หนึ่งคนที่นำกระบอกมาให้พิจารณาดูว่าขายได้ไหมเนี่ย พอไร่นาไฟแอนดูต่อยอดทำให้ขยายไป เจ็ด หมู่บ้าน สามารถที่จะนำกระบอกสร้างรายได้ให้กับชุมชนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และคาถาที่ห้านะคะ ก็คือความยั่งยืน ตอนที่โควิดมานะคะ หลายคนเนี่ยต้องคืนถิ่นกลับบ้าน เริ่มต้นใหม่กันทั้งนั้น ของเรามีในพื้นที่ครบหมดเลยค่ะ พูดง่ายๆเถอะว่าเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น เรามีเหตุมีผลในการตัดสินใจ เรามีการประมาณตัวเองมากขึ้น อยากจะบอกว่า ชีวิตมันเริ่มใหม่ได้เสมอ ลุกขึ้นมาสู้ค่ะ แล้วสักวันจะเป็นของคุณ